เมื่อลูกค้าขอลายผ้าที่มีน้องดาว สีที่ลูกค้าเลือกก็คือสีดำนั่นเองเธอ โดยที่จะตัดกับผ้าข้างในซึ่งเป็นสีขาว ตอนเอามาเทียบกันก็ดูเหมือนจะไปได้นะ แต่ว่าอะมารอดูกันเวอร์ชันเต็มๆเลยละกัน เราก็มาเริ่มจากเย็บผ้าติดกันก่อนนะคะ ข้างนอกและด้านใน ผ้าเย็บค่อนข้างสบายค่ะทุกคน ผ้านี้นะคะแม่ค้าสั่งมาจากจีนเธอ และมีแค่หนึ่งเมตรเท่านั้น บอกตรงๆ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็คือบอกแม่ค้าได้เลย และเราก็เย็บออกมาเสร็จแล้วนะคะ มากลับกันเลยดีกว่าทุกคน สิ่งเดียวที่แม่ค้ากลัวเลยคือกลัวมันจะไม่เห็นลายน้องดาวชัดเจนนะเธอ แต่นี่จ้าหุยมันเห็นอยู่นะ มีความเล่นแสงแบบนิดๆหน่อยๆ แต่ยังไม่จบค่ะ เรามาร้อยยางกันก่อน แล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าเฮ้ยมันจะรอดหรือเปล่า ระหว่างร้อยยางเนี่ยต้องท่องคาถาแล้วนะ ให้ลูกค้ารักลูกค้าหลงในยางมัดผมเส้นนี้ และนี่จะเธอ finish look ของน้องหุยโธฉันว่ามันสวยใครว่าสวยคอมเมนต์บอกฉันหน่อย มันมีความเล่นแสงแบบระยิบระยับมากเหมือนเป็น rainbow คือเอาจริงต้องมีเลย
น้องออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะไป